เลยวิ
วิร้อนแรง
Mrs. Foster presents her introductions.
โหวิต้องใช้ซองแปดวิ เคลียร์แน่นอน
Bye-bye.
เพราะตั้งแต่ดูแล้วซองแปดนี่แหละเคลียร์แน่เคลียร์คืออะไรเคลียร์พวกมอนแบบ100%เลย
Sedge's cloak.
อืม
นัดหนึ่งเนี่ย ยิ่งใกล้ๆเนี่ยสำหรับ support เนี่ยยิ่งชอบ
อืม
Ammo.
เพราะมันโดนแบบทะลุทะ
เหมือนจะมีเลื่อยด้วยนะ
Underground, overground, wombling free.
ยังจะร้องเพลงอีก
ทำไม
<laughs> มันชิลอย่างงี้วะ
ข้างหลัง มัวแต่รอเดี๋ยวมันก็ล้อมหรอกเดินไปหาเลย
อืม
Pleased to make your acquaintance.
กลัวเลื่อยอะ
ก็มาทางเดียวดิ
Right there, Siren!
น่าอยู่ตรงนั้นหมดแล้วล่ะ
วิ่งแล้ววิ
ได้วิ่งแล้ว หันกลับมายิงมันบ้าง
ยังต้องไงก็ต้องสู้
This one's tenacious.
อื้อโอ้โหโอ้โหสองทีเกือบตายแล้วก็ฮือ สามทีนอนเลยบอสเห็นว่า
ตีโคตรแรงเลย
ปั่นแค่สามทีหายเลย